สวัสดีครับนักเรียนครับ ตอนนี้เรามาอันนี้อีกนะครับ คลิปตัวนี้ก็มาเรียนอะไรนะลำดับอนุกรมกันอีก รูปแบบหนึ่งนะครับ เราถือว่าเป็นรูปแบบอื่นๆนะตั้งหัวข้อไว้แล้วก็คือเดี๋ยว ครูจะอธิบายรวมไปเลยนะครับลำดับแล้วก็ไปตัวอนุกรมเลย เพราะว่าถ้ารูปแบบตรงนี้มันจะเน้นพวกอนุกรมเนี่ยจะมากกว่านะครับผมอ่ะตัวลำดับก็เหมือนเดิมนะครับ เราก็ต้องจำได้นะ เริ่มเลยนะครับลำดับก็คือเราต้องรู้ละก่อนอื่นเนี่ยถ้าเกิดเราเจอตัวเลขที่มันเป็นลำดับมาเรื่อยๆเนี่ยเราต้องทราบค่า an หรือว่าที่จะเรียกกันว่าเป็นอะไรนะครับ พจน์ ทั่วไปนั่นเองอ่ะมาฝึกกันไปเลยนะครับเอาเริ่มที่ตัวอย่างไปเรื่อยๆเลยนะอย่างแรกเนี่ยถ้าเป็น1เนี่ย4 9 16เนี่ยเราดูแล้วเนี่ย เอ๊ะมันเขาเรียกอะไรนะครับ มันไม่ได้อยู่ในรูปแบบของเลขคณิตหรือเลขาคณิตนั่นเองถูกไหมแต่เราสามารถแกะมันออกได้ถูกไหม ปรากฏว่าไงเนี่ยถ้าเกิดนักเรียนพอคุ้นเคยเราจะเห็นว่ามันเป็นรูปแบบของอะไรเอ่ยตัวแรกเนี่ยให้ n เป็น1นี่ n เป็น2 n เป็น3 n เป็น4ชัดเจนเลยนะครับได้แล้วนะ n กำลัง2นั่นเองได้นะครับเอาต่อไป1 3 5บางทีเนี่ยมันเป็นเลขคี่จริงๆแล้วเลขคี่ตัวนี้นะครับ ลำดับตัวนี้มันเป็นลำดับของเขาเรียกว่า ลำดับเลขคณิตมันต่างกัน2ไงแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราขี้เกียจจัดรูปเรามองเร็วๆเลยได้ป่ะได้เรามองเร็วๆเลยได้เป็นกรณีเลขคี่ไงเพราะฉะนั้นอัตโนมัตินักเรียนพอจะต้องติดตัวนี้เป็นอาวุธเนาะเป็นเลขคี่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันได้เป็น 2n ลบ1ลองเทียบที่พจน์ที่3เนี่ยแสดงว่าแทน n เท่ากับ3มันได้เลข5ไหมล่ะ2 3เป็น6ลบ1ได้5เห็นไหมได้เรียบร้อยแล้วเช่นเดียวกันนะครูเติมตรงนี้หนึ่ง ถ้าเกิดว่าเราไปเจอที่ตัวพจน์แรกมันเพิ่มที่3 5มันไม่ได้เพิ่มที่เลข1ไงไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยถ้ามาอย่างงี้ปุ๊บ an เป็นเท่าไหร่ ก็ไม่ต่างกัน 2n บวก1นั่นเองลองคิดดีๆเห็นไหมครับได้ 2n บวก1เนาะ โอเคได้นะเรียบร้อยอ่ะต่อไปถ้าเกิดว่าลำดับต่อไปบ้างเขาให้มา0ต่อไปพจน์ที่2เป็น1ส่วน2พจน์ที่3เป็น2ส่วน3พจน์ที่4ดิเป็น3ส่วน4จุดๆๆไปเรื่อยๆมองออกไหมครับ an เท่ากับเท่าไหร่ อย่างน้อยละเรามองรู้ละเอ้ย0นี่มัน0ส่วนเลยวะ0ส่วน1นี่หว่าเพราะฉะนั้น เริ่มที่แสดงว่านี่พจน์ที่1พจน์ที่2พจน์ที่3พจน์ที่4พจน์ที่1มันออก0พจน์ที่2เอาข้างบนก่อนแหละเอาตัวเศษก่อนแหละพจน์ที่2มันออก1พจน์ที่3ออก2พจน์ที่4ออก3เพราะฉะนั้นครูได้แล้วนะ งั้น an เท่ากับตัวเศษก่อนตัวเศษก็จะกลายเป็น n ลบ1นั่นเองเห็นไหม ขณะเดียวกันนะได้ละ แล้วตัวข้างล่างก็เกิดจากตัวข้างบนบวก1ถูกไหมตัวข้างล่างก็เกิดจากตัวข้างบนบวก1อ้าวพจน์ที่1ได้1พจน์ที่2ได้2พจน์ที่3ได้3พจน์ที่4ได้4ก็0ด้วย n นั่นเอง นะ เป็นไงได้ไหมครับต้องได้นะครับนักเรียน มันเป็นอาวุธติดตัวนะเราต้องเจอคุ้นเคยกับตัวเลขบ่อยๆแล้วมีอีกอันนึงอันนี้ครูจะเน้นนิดนึงนะครับ อย่างเช่นเราไปเจอ2อ้าวแล้วก็6โอเคแล้วก็12 20ไปเรื่อยๆถามว่ามันมีค่า an เท่ากับเท่าไหร่ มองออกไหมฮะ บางคนมองอย่างนี้ก็คือครูจะบอกไปเลยดีกว่าเฉลยไปเลยดีกว่าเพราะมันไม่ค่อยมีเวลาเนื่องเป็นคลิป ไอตัวเลข2เนี่ยมันเกิดจาก1คูณกับ2พจน์นี้ก็เกิดจาก2คูณกับ3อ๋อพจน์นี้ก็เท่าไหร่ครับ3คูณ4พจน์ต่อไปก็4คูณ5ไปอย่างนี้เรื่อยๆนั่นครูแกะได้แล้วนะ มาดูกันพจน์แรกนี่ไงพจน์ที่1ดูตัวหน้าก่อนเลข1พจน์ที่2ก็เป็น2พจน์ที่3ก็เป็น3เพราะฉะนั้น n แล้วมันคูณกับเท่าไหร่ พจน์ตัวหลังก็เกิดจากตัวหน้าบวก1เห็นไหมเลข4เนี่ยเกิดจากเลข3บวก1เพราะฉะนั้น n คูณกับ n บวก1เงี้ยต้องได้นะครับ แล้วถ้าเกิดว่ามันอยู่ในรูปของตัวนี้บ้าง1ส่วน2แล้วเราไป1ส่วน6 1ส่วน12แล้วก็1ส่วน20ตรงนี้เราจะคุ้นเคยเราจะเจอกันบ่อยเหมือนกัน ก็ได้นะ an มีค่าเท่ากับ1ส่วนด้วย n คูณกับ n บวก1นั่นเองนะครับตัวนี้ เดี๋ยวเราทำไปเรื่อยๆเดี๋ยวพอไปสักระยะหนึ่งเดี๋ยวครูจะสอนนะมันจะเป็นถ้าเกิดเรามารวมในรูปแบบอนุกรมเราจะเรียกว่า ถ้าเป็นอนุกรมถ้าเป็น อนุกรม จะเรียกว่าเป็นอนุกรม telescopic นั่นเองซึ่ง ฮิตมากในยุคหนึ่งนะครับ telescopic COPIC อนุกรม telescopic ซึ่งเดี๋ยวเราค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง ให้เลยไปก่อน ต่อไปถ้าเกิดเป็นเครื่องหมายลบบ้างอย่างเช่นลบ1มา4อย่างเงี้ยแล้วก็ลบ9แล้วก็16แล้วก็ลบ25โอเคอันนี้ไม่ยากนะครับ ค่อยๆคิดอย่างเงี้ย ก่อนอื่นเลยเนี่ยถ้าเกิดมันเป็นพจน์ลบบวกลบบวกลบสลับไป เขียนลบ1รอไว้ก่อนเดี๋ยวมันต้องยกกำลังอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็คูณกับไอตัวตรงนี้อ๋อ n กำลัง2คือเรามองที่ตัวเลขปกติ1 4 9 16 25โอเค n กำลัง2ทีนี้ สังเกตนะครับ พจน์แรกพจน์ที่3พจน์ที่5ถูกไหม เอ๊ะพจน์เลขคี่มันเป็นค่าลบงั้นแสดงว่ายกกำลัง n ได้เลย โอเคไหมครับจะเป็นรูปแบบนี้เอาเช่นเดียวกันนะถ้าเกิดคุณไป1แล้วไปเจอลบ4บ้าง แล้วก็ได้9แล้วก็ลบ16ทีนี้พจน์คู่ใช่ไหม พจน์คู่พจน์2พจน์4พจน์6เนี่ยมันเป็นเลขลบ ก็ไม่ยาก ก็ลบ1ก็จะบวกก็ได้จะลบก็ได้ n บวก1ก็ได้ครูให้เป็น n บวก1แล้วคูณกับไอตัวเลขที่เราได้ที่เราคิดมานั่นเองนะครับ รูปแบบทั่วไปเขาเรียกว่าลำดับหรือว่าพจน์ทั่วไปเราต้องได้นะครับ ทีนี้นะครับเดี๋ยวครูจะขอยกตัวอย่างสัก2ตัวอย่าง ตัวนี้เราก็จะเจอกันบ่อยนะครับเขาบอกว่าจงหาพจน์ทั่วไปของลำดับต่อไปนี้ ก็จะมี7 12นี่19 28แล้วก็39ไปเรื่อยๆทำเลยนะครับทำกันเลยเท่าที่เรามองเนี่ย มันไม่มีความสัมพันธ์เป็นรูปแบบการคูณเลยไม่ใช่เลขาคณิตแน่นอนแล้วก็ไม่ใช่เลขคณิตด้วยเพราะว่าอะไรเราลองลบกันได้เท่าไหร่5ลบอีกทีได้เท่าไหร่ครับ7ลบอีกทีได้9ลบอีกทีได้11เห็นไหม ถ้าเรามองต่ออีกชั้นหนึ่งเราจะเจอค่าคงที่ รูปแบบตัวนี้ก็ใช้กันบ่อยอันนี้เทคนิคของครูนะครูจะใช้ตัวนี้นะครับครูจะมองเป็นอย่างนี้ถ้าลบกันตัวนี้เราจะเรียกว่าอันนี้เป็นเลเวล1ชั้นที่2ก็เป็นเลเวล2ถ้าออกมารูปแบบของ เลเวล1เลเวล1เนี่ยจะได้ว่า an มันจะเป็นเขาเรียกว่าเป็นเขาเรียกว่า พหุนาม n กำลัง1เพราะนั้นก็กลายเป็น a คูณ n บวกกับ b ซึ่งไอตัว a เล็กกับ b เล็กเนี่ยก็คือตัวเลขทั่วไปเดี๋ยวเราต้องมาโซหาอีกทีหนึ่ง ขณะเดียวกันถ้าเป็นเลเวล2 an จะกลายเป็นพหุนามกำลัง2ก็ไล่ไปดิ an กำลัง2บวกกับ bn กำลัง1แล้วก็บวกด้วย c นั่นเองนะครับ ถ้าเป็นกำลัง3ก็ไล่ไปเรื่อยๆไล่ไปเรื่อยๆแต่ไม่ค่อยเจอเท่าไหร่นะครับกำลัง2ก็จะอ้วกอยู่แล้ว <laughs> นะทีนี้ถ้าเกิดกรณีข้อนี้กลับมาที่ข้อนี้ปรากฏว่าได้เลเวล2ใช่ไหม เพราะฉะนั้น ตั้งไว้ก่อนเลย an เท่ากับ a n กำลัง2บวกกับ bn บวกด้วย c เดี๋ยวเรามาหาค่า a ค่า b ค่า c กันนะครับสนุกดีเรื่องเนี้ยครูก็ไล่ก่อนพจน์ที่1มีค่าเท่ากับ7พจน์เอาแค่3พจน์พอ12พจน์ที่3มีค่าเท่ากับ19เอามา3พจน์เนื่องจากอะไรมี3ตัวแปรไงเดี๋ยวเราจะต้องมาสร้าง3สมการนั่นเองโอเคนะครับ a1 แทนไปเลย ได้เรียบร้อยละ a1 พจน์ที่1มีค่าเท่ากับ7นั่นหมายความว่าครูจะสร้างสมการละครูแทน n เท่ากับ1ไปใน an ก็จะกลายเป็น a บวก b บวก c มีค่าเป็นเลข7ได้แล้วครับ ต่อไปแทน n เท่ากับ2เข้าไปในตัวนี้ ก็กลายเป็นเท่าไหร่ 4a บวกกับ 2b บวกกับ c ถูกไหมครับพจน์ที่2มีค่าเท่าไหร่ครับ12ต่อไปพจน์ที่3บ้างก็กลายเป็น 9a บวกกับ 3b แล้วก็บวกกับ c มีค่าเท่ากับ 19 3 สมการตัวนี้เดี๋ยวเรามาแก้สมการกันนะรูปแบบสมการแก้ง่ายๆนี่แหละครูกำจัดทีละตัวกำจัด c ก่อนเลยจับมาลบกันครับเอาข้างล่างลบข้างบน 4a ลบ a ได้เท่าไหร่ 3a บวกกับ 2b ลบ b เหลือ b c ลบ c หายเรียบร้อย12ลบ7 5อันนี้เหมือนกันกำจัดค่า c เหมือนกันเอาข้างล่างลบข้างบน9ลบ4เหลือเท่าไหร่ 5a บวกกับ 3b ลบ 2b ก็เหลือ b เดียวเห็นไหม ลบกันอีกทีได้ 7 ลบกันอีกรอบหนึ่ง ได้เท่าไหร่ครับ 2a เห็นไหมมีค่าเท่ากับ 2 เพราะฉะนั้นครูได้ละ ค่า a เท่ากับ 1 เห็นไหมครับได้เรียบร้อยพอ a เท่ากับ 1 ปุ๊บ ครูกลับย้อนไปแทนตรงนี้ ไปแทนในสมการไหนก็ได้ในช่วงเนี้ยปรากฏว่าเราได้ b เท่ากับ b เท่ากับ 2แล้วก็ย้อนเข้าไปแทนตรงนี้เพื่อหาค่า c แทนในนี้ง่ายสุดละ a บวก b บวก c 2บวก1บวก c เท่ากับ 7 เพราะฉะนั้น c เท่าไหร่ c เป็น 4 เพราะฉะนั้นครูตอบได้ละพจน์ทั่วไป an เท่ากับเอาไปแทนในนี้เลย a b c 1 n กำลัง2บวกกับ 2n แล้วก็บวกกับ 4 นั่นเองนะครับ ถ้าเราทำบ่อยๆเนี่ยเราจะพบว่าตรงนี้มันมีรูปแบบลัดอยู่นะครับ ก็คือครูจะสอนไปว่าถ้าเกิดมันเป็นเลเวล2ให้มองเป็น 2a เท่ากับค่าคงที่ที่เราเจอ ค่าคงที่ที่เราเจอหมายความว่าไงนี่ไงขึ้นไปดูนิดนึงนะ นี่ครับพอเราลบกันเสร็จปุ๊บมันปรากฏว่าเลเวล2ในค่าคงที่คือเลข2เพราะนั้นครูก็มองออกละ 2a เท่ากับ2เห็นไหมครูก็แกะอัตโนมัติเลยได้ a เท่ากับ1เห็นไหมครับ แล้วก็ไปแทนว่าอะไรไปอีกทีหนึ่งก็ได้นั่นเองนะครับ แล้วเดี๋ยวอีกตัวอย่างหนึ่งเดี๋ยวนี้ครูให้ค้างไปไว้เป็นลองดูซิเป็นคล้ายๆกันบ้านก็ได้ ลองไปคิดกันเองดูนะครับเขาบอกว่าจงหา an นะครับเมื่อ ลำดับเป็นตรงนี้บ้างลบ2เป็น7นะแล้วก็22 43 และก็70แล้วก็ไปเรื่อยๆนะครับปรากฏว่าเราทำเองนะทำไปเรื่อยๆแล้วกันเนอะ ทำไปเรื่อยๆแล้วครูจะพบว่าแล้วเฉลยเลยแล้วกัน เราก็จะได้ว่า an มีค่าเท่ากับอ้าวเท่าไหร่ละหาไม่เจอละเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง อ๋อ 3n กำลัง2ลบด้วย5นั่นเองแสดงว่า b มีค่าเท่ากับ0ลองไปคิดกันเองดูนะครับ